ครูปูเก่งก็เรื่องทางเดินอาหารสัตว์ นะถ้ามันจะถามมันออกถ้ามันจะออกเรื่องพวกนี้ก็จะออกในแนวนี้ครับ นะ A B C D ถามว่า เป็นทางเดินอาหารของสัตว์กลุ่มใดถ้าเด็กไม่เคยเห็นก็งงๆหน่อยเนาะ นะครับอันนี้มันมีตัว A เนี่ยมีจุดจุดสังเกตอยู่อันหนึ่งนะครับตรงนี้ดำๆเขาเรียกว่ากระเพาะพัก นะครับ นะก็ มันมีกลิ่นด้วยอันนี้ A น่าจะเป็นสัตว์ปีกครับ ส่วน B B เนี่ยจุดสังเกตมันอยู่ตรงนี้ครับมันน่าจะมีสี่กระเพาะ นะเข้ามาเนี่ยรูเมนนะ ใช่ไหมรูเมนแล้วก็อะไรนะมีสี่อันนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเคี้ยวเอื้อง abomasum omasum นะ reticulum rumen reticulum omasum abomasum สี่ มีกระเพาะแท้กระเพาะจริงกระเพาะหมักเลยนะส่วนอันนี้มันยาวยาวอ่ะ ลำไส้ใหญ่ก็ยาวยาวลำไส้เล็กก็ยาวๆน่าจะเป็นสัตว์กินพืช น่าจะเป็นสัตว์กินพืช นะเดาได้แบบนี้นะหนูอาจจะบางคนอาจจะเห็น A เป็นนก B เป็นควาย C น่าจะเป็น สัตว์กินพืชมันก็เลย D ก็เลยต้องเป็นไงคล้ายๆของมนุษย์หน่อยก็กินและพืชและสัตว์แล้วกันเนาะ ก็เขียนเลยครับ A สัตว์ปีก B สัตว์เคี้ยวเอื้อง สัตว์เคี้ยวเอื้อง C สัตว์กินพืช ลำไส้มันยาว D สัตว์ กิน พืช คน เหมือนกับของคนเลย สัตว์เคี้ยวเอื้องก็แต่วัววัวควายแพะแกะนะครับแอนทิโลปกวางเฟิร์นพวกที่เคี้ยวเอื้องนะ ยกเว้นม้ากับกระต่ายใช่ไหม สัตว์ปีกก็นกเป็ดไก่ห่านหงส์นะครับ โอเคห่วงโซ่อาหารเริ่มจากพืชห่วงโซ่อาหารมันมีหลายแบบนะ นะครับถ้าเริ่มจากพืชก็ได้พืชหนูก็เป็น C พืชหนูก็เป็น B พืชหนูก็เป็น A ก็ได้ แล้วทั้งหมดก็ใช้อะไร D D D เพราะไม่มีสัตว์กินไม่มีสัตว์กินสัตว์อะ คาร์นิวอร์นะครับทางเดินอาหารจะสั้นนะครับต้องสั้นๆต้องไปเปิดทางเดินอาหารของสัตว์พวกสิงโตเสืออะไรแบบนี้นะครับ จงเขียนสายใยอาหารจากเริ่มต้นจากพืช A B C D เป็นผู้บริโภคอันนี้พอคุณปูเอาอันนี้ไปเขียนสายใยไม่ยากแล้วนะครับอันนี้ไปเขียนสายใยไม่ยากแล้วนะครับ นะหนูก็เริ่มจากอะไรพืช ผู้ผลิตก็เป็นไงออกออกนะ A B C แล้วทั้งไง แล้วก็มา A ก็โดน พืชแล้วก็ A B C ก็โดน D กิน โอเคไหม ส่วน D เป็นไง อย่างนี้ด้วยอ่ะอย่างนี้ได้ไหม นะครับบางคนไม่ชอบเขียนจากซ้ายไปขวาเขียนจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็ได้นะนะสายใยอาหารหลายครั้งเราก็จะเห็นเขาเขียนแบบนี้นะครับ สายใยอาหารหลายครั้งแล้วเราก็จะเห็นเขาเขียนแบบ